เทพยุทธสองโลกตอนที่หกสิบหก เยี่ยม ไปอี้ฟานเรื่องจริงนั้นเจ้าได้สังหารคนบนท้องถนน ส่วนการตายของหลิวเหวยและคนอื่นๆนั้นไม่มีหลักฐานใดๆ เจ้าไม่สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้าได้ ใครบอกว่าไม่มีหลักฐานการตาย เอ๊ะ ใครเสียงดังกัน ผู้โสฉีพวกเราสามคน คนที่เรียกว่าคนตายนั้นมาที่นี่เพื่อเป็นพยานให้กับพี่ฟาน
อี้ฟานไม่เจอกันนานเลยนะ
ทำไมกัน ทำไมเจ้ายังไม่ตาย นี่มันเป็นไปได้ยังไง นี่พวกเจ้ามากันสายเกินไปนะ หลิวเหวยจางเทียนเซินชินอยู่ พวกเจ้ายังไม่ตายอย่างนั้นเลย ไม่เพียงแต่พวกเรายังไม่ตายเท่านั้น พวกเรายังได้บ่มเพาะพลังในหลุมปีศาจนั่น และตอนนี้ก็ยังก้าวหน้าอีกด้วย
ไปอี้ฟานนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ฮึฮึความจริงแล้ว ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ณหลุมปีศาจชั่วนิรันดร์เจ้าสัตว์ร้ายสองตัวนี้พวกเขาทำอะไรบางอย่างเพื่อทำร้ายเพื่อนของพวกเราจริงๆ
เจ้าควรจะประหยัดพลังงานด้วยการสงบปากสงบคำนะ เจ้าเสียงดังเกินไปแล้วมันจะดึงดูดพวกปีศาจไม่อย่างนั้นเราจะต้องตายอย่างแน่นอน
เสียงอะไรน่ะ อะไรกันก็แค่กระต่ายป่าธรรมดา
เอ๊ะ ข้าจะไปแล้วกระต่ายมันจะตัวใหญ่อย่างนี้ได้ยังไง
มันไม่มีทางที่จะมีกระต่ายธรรมดาในหลุมปีศาจหรอกนะ ตอนนี้พวกเราถึงวาระแล้ว เออ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ข้าไม่ได้มาช้าเกินไปใช่ไหม พี่ฟาน
ไปอี้ฟาน
ข้าได้ยินทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้จากซูสุน พวกเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าน่ะไม่เป็นอะไรหรอก เป็นแค่แผลถลอกเท่านั้น แต่อาเหวยน่ะ ปฏิเสธที่จะทำตามที่พวกเขาพูด ดังนั้นเขาจึงได้รับบาดเจ็บที่สุด
ข้าไม่เป็นไร แค่เจ้าปลอดภัยก็ดีแล้วอี้ฟาน ข้าจะจัดการกับขยะเหล่านั้น พวกเจ้ากลับกันไปก่อน ข้าจะลองไปที่นั่นก่อน และจะจัดการกับพวกเขาอีกที
นี่เจ้าจะลงลึกเข้าไปอีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วข้าอยากจะติดตามเจ้าและค้นหาพวกปีศาจเหล่านั้น เพื่อแก้แค้นด้วยมือของข้า ตอนนี้พวกเจ้าได้รับบาดเจ็บอยู่ยังไม่เหมาะที่จะเสี่ยง
เขาพูดถูกพวกเราไม่ต้องเป็นต้องไปเป็นภาระเขา ตอนนี้พวกเราสามคนได้รับบาดเจ็บอยู่ เราไปหาวิธีฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บกันก่อนแล้วค่อยวางแผนใหม่ดีกว่า
เหมือนจะมีอะไรบางอย่าง มีปีศาจมากมายอยู่ที่นี่
พวกเราตกเป็นเป้าหมายของพวกมันแล้ว เพราะว่าระเบิดเมื่อกี้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงพี่ฟานพวกเรายังสู้ได้ และจะไม่เป็นตัวถ่วงเจ้า
ใช่แล้ว
ถูกต้องตอนนี้ข้าก็มาอยู่ที่หลุมปีศาจแล้ว ข้าจะสู้จนตัวตาย พวกเจ้านี่มัวพูดแต่เรื่องความตายตลอดทั้งวัน จะโชคร้ายอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องห่วงตราบใดที่ข้าอยู่ที่นี่ เจ้าแห่งนรกจะไม่กล้ายอมรับพวกเจ้า ยังไงก็ตามพี่ฟาน และคนอื่นพวกเราน่ะมีข้อได้เปรียบทั้งความแข็งแกร่งกว่า ฮะพี่ฟานทำไมพวกเราถึงไม่ถอยกันล่ะ ไม่ต้องห่วง เอาพวกมันทั้งหมดมาให้ข้าเถอะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โห พวกปีศาจนับร้อยถูกบทขยี้พร้อมกัน เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อ้าวสรุปตอนนี้นะครับพูดถึงความหลังอย่างเดียวนะครับ ยังไม่รู้ว่าไปมายังไงนะครับ ถึงมีชีวิตรอดกลับไปแล้วก็ไปวางแผนตลบหลังอะไรกันอย่างนี้สงสัยต้องไปลุ้นอีกทีตอนหน้าส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ